วงนี้ก็หรูส่วนวงนี้ก็เหมาะกับหนูมากเลยอ่ะเออ ที่รักว่าที่รักเอาวงไหนดีจ๊ะ
งั้นขอลองวงนี้ก็แล้วกัน
โอ้โหเข้ากับหนูสุดๆเลย
งั้นฉันเอาวงนี้ค่ะ
ได้เลยจ้ะอะไรที่ทำแล้วหนูมีความสุขอะ พี่จ่ายให้ได้อยู่แล้ว นี่ครับ นี่ดูสิ
เออขอโทษนะคะวงเงินของคุณในบัตรเต็มอะค่ะ
อะไรนะครับ อ่ะแป๊บนึง เฮ้ย แต่บัตรนี้ไม่เคยใช้เลยนะครับแล้วทำไมเป็นแบบนี้วะเนี่ย
นี่มันอะไรกันอ่ะพี่บอส แค่แหวนแต่งงานวงเดียวเนี่ยพี่ยังไม่มีปัญญาจ่ายให้หนูหรอกแล้วจะชวนหนูมาดูทำไม
ที่รักคือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคือบัตรเนี้ยมันเป็นมรดกที่พ่อพี่ทิ้งไว้ให้แล้วพี่ก็ยังไม่เคยใช้เลยด้วยแล้ว พี่ว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยขอโทษนะครับรบกวนเช็คให้ทีได้ไหมครับ
พี่บอส แต่ว่าพี่สัญญากับหนูแล้วนะว่าไม่ว่าจะดวงดาวหรือว่าดวงจันทร์สากกระเบือยันเรือรบถ้าหนูอยากได้เนี่ยพี่ก็จะหามาให้ได้นี่อะไรอ่ะมีแต่คำพูดทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวก่อนสิตั๊ก
อย่ามาแตะต้องตัวหนู ส่วนเรื่องแต่งงานของเรายกเลิกไปเลย
เออที่รัก ใจเย็นก่อนนะพี่ขอร้องเหรอพี่จะรีบหามาให้นะนะนะรอพี่แป๊บนึงนะ
แต่ว่า หนูไม่อยากรอแล้วอ่ะ
โอเคงั้นหนูไม่ต้องรอก็ได้เดี๋ยวพี่จะโทรยืมพี่สาวพี่ตอนนี้เลย
แย่แล้ว ว่าไงน้องชาย
พี่
บังเอิญจังเลยนะพี่กะว่าจะมาดูสร้อยเส้นใหม่หน่อยอะ
พี่มาทันเวลาพอดีเลยเออที่รักหนูเลือกต่อได้เลยนะ
ก็ได้ค่ะ
ผมยืมบัตรหน่อยดิพอดีจะซื้อแหวนแต่งงานให้ตั๊กอะแต่ว่าบัตรมันเป็นอะไรไม่รู้อะ
นี่บอสแกไม่คิดว่ามันเร็วเกินไปหน่อยเหรอ
มันจะเร็วอะไรผมคบกันนานแล้วหรือพี่ไม่ชอบตั๊ก
นี่ มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่มีจ้ะไม่มี
บอสพี่จะบอกอะไรแกให้นะผู้หญิงคนนั้นอะที่มันจะแต่งงานกับแกเพราะมันรู้ว่าแกมีมรดกของพ่ออยู่
นี่อย่าพูดมั่วๆนะคะที่ฉันจะแต่งงานกับพี่บอสเนี่ยก็เป็นเพราะว่าฉันรักพี่บอสต่างหากพี่บอสพี่ดูพี่สาวพี่พูดกับหนู
ที่รักใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็น
หนูว่านะ พี่สาวของพี่เนี่ยเขาคงจะไม่ได้รักพี่มากพอที่จะแบ่งเงินให้พี่หรอกดีไม่ดีเนี่ยเขาคงจะอิจฉาพี่ด้วยซ้ำ
พี่ฝ้าย ถ้าพี่ไม่ให้บัตรผมอะ เราขาดกัน
เฮ้ย
ก็ได้ เอาไป
ขอบคุณครับพี่นี่ครับ ที่รัก ไหนดูสิ โอ้ยมันเหมาะกับหนูที่สุดเลย
เออพี่ขอโทษนะขอขัดจังหวะหน่อยสิ ตั๊กเมื่อกี้นี้เนี่ยพี่ต้องขอโทษจริงๆนะที่พี่ต่อว่าหนูอะ พี่คงจะรักน้องชายมากเกินไปหน่อย พี่ว่านะถ้าหนูได้เป็นเจ้าสาวเนี่ยคงจะเป็นเจ้าสาวที่สวยมากแน่ๆเลยอะ เอาอย่างนี้แล้วกันพี่ขอแสดงความยินดีกับเจ้าสาวหน่อยสิ มาให้พี่กอดแสดงความยินดีหน่อยสิจ๊ะ เอานะ
พอได้แล้วแหละค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ยินดีกับเราเนี่ยแต่ไม่ว่าจะยังไงเนี่ยเราก็ไม่เชิญคุณมางานแต่งของเราหรอกค่ะ ที่รักหนูว่าเราไปกันเถอะ
ขอบคุณนะพี่ขอบคุณครับ
บอสเดี๋ยวก่อนสิ
เฮ้ยพี่บอสโจรมันขโมยแหวนหนูไปอะพี่ช่วยด้วย
หยุดนะเว้ยหยุดหยุดหยุด ไปไหนแล้ววะ โถ่ย โง่เอ้ย ที่รัก คือพี่วิ่งตามมันไปแล้วแต่มันหายไปไหนไม่รู้มันหายวับไปเลยอะ
งั้นพี่ก็ไปซื้อแหวนวงใหม่ให้หนูสิ
ฮะ แต่พี่เพิ่งยืมเงินพี่สาวพี่ซื้อไปนะแล้วพี่จะเอาเงินไหนซื้อให้หนูอะ
ไม่รู้แหละถ้าไม่มีแหวนยังไงหนูก็ไม่แต่ง
ที่รักที่รัก
ไม่ต้องห่วงนะไอ้น้องชาย เดี๋ยวเราตามไปดูตั๊กกันแกจะได้ตาสว่างสักที
อะไรของพี่อีกเนี่ยฮะแล้วผมจะตามที่ไหนจะไปรู้เหรอ
แกไม่รู้แต่พี่รู้
หนูได้เลือกแหวนที่แพงที่สุดในร้านมาปะ
มันก็ต้องแน่อยู่แล้วแหละเพราะไอ้โง่นั่นอ่ะมันหลอกง่ายกว่าที่หนูคิดไว้เยอะเลย
แต่งงานกับผมนะ
ง่ายมากเลยใช่ไหม ที่ล้อเล่นกับความรู้สึกคนอื่นแบบนี้ ไอ้ตอแหล
เออให้มันได้อย่างนี้สิไว้น้องชายตาสว่างสักทีนึง
พี่บอสพี่ตามหนูมาได้ยังไงอ่ะคือว่ามันไม่ได้
มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะคะพี่บอสฟังหนูอธิบายก่อนสิ ฟังนางร้ายในละครเนี่ยอธิบายมาจนเบื่อแล้วอะ หุบปาก
เอ๊ะแกจะทำอะไรเนี่ยฮะ เฮ้ยนี่เอามาติดตัวฉันตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ นี่แกแอบสะกดรอยตามฉันมาเหรอ
นี่แกเพิ่งรู้เหรอ หลอกแกเนี่ยง่ายกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลยนะ
เล่นชู้ยังไม่พอ ยังพาชู้มาหลอกเอาเงินฉันอีก หน้าไม่อายเลย
เออทำไมอ่ะก็แกมันโง่เองหลอกก็ไม่หลอกแซ่บก็ไม่แซ่บใครมันจะไปเอาลงวะ
เออ ไอ้หน้าจืดที่เธอว่าแซ่บเนี่ย ก็เหมาะสมกับแรดแบบเธอแล้วแหละ ไปแซ่บมันต่อในคุกนะแจ้งตำรวจด้วย
พวกแกสองคนเนี่ยเตรียมตัวรับกรรมไว้ได้เลยนะ แล้วฉันจะบอกอะไรให้ แหวนเนี่ยมันเป็นเงินของฉันซื้อฉะนั้นมันก็ต้องเป็นของฉัน แล้วก็จำไว้ด้วยนะ ครอบครัวฉันใครอย่าแตะ
วันที่คนอย่างฉันนั้นเดินไปถึงที่เคยได้ฝันแล้วเธอจะไม่มีค่ากับฉันจะเป็นแค่ลมที่พัดแล้วผ่านไปเพราะว่าสิ่งที่หวังนั้นไม่ได้เกินกำลังของฉันแล้วเธอก็